สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว
เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกบฏฮวงจุ้ยนะคะกับดิฉันพัชรากันทิมาและอาจารย์สรกิจพงศ์สุพรรณิมิตรค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรื่องราวของกบฏฮวงจุ้ยนะคะเราจะมาพูดคุยถึงเครื่องมือค่ะของฮวงจุ้ยนะคะว่าศาสตร์ฮวงจุ้ยเก่ามีการนำเครื่องมืออะไรบ้างมาใช้ในศาสตร์เดิมไม่ว่าจะเป็นการคำนวณทิศทางต่างๆใช่ไหมคะอาจารย์ถือว่าเป็นเครื่องมือที่อาจารย์เคยพูดไปว่าหลอกแกก็มีนะ <laughs> นะคะเพราะว่าจากคนที่ไม่เคยศึกษาศาสตร์ฮวงจุ้ยอย่างเช่นอาจารย์บู๊นี่นะคะได้มีการเล่าประวัติต่างๆมาแล้วก็จะเห็นว่าอาจารย์เองก็ได้มีการเข้าไปศึกษาแล้วก็เห็นเครื่องมือของซินแสต่างๆซึ่งเราก็เคยสงสัยใช่ไหมคะคุณผู้ชมว่าเครื่องมือที่ซินแสเขาถือกันเนี่ยเขาดูกันยังไงแล้วมันเป็นยังไงบ้างมีที่มาที่ไปอย่างไรไม่ใช่แค่ที่ถือกันไปถือกันมายังมีเครื่องมืออีกต่างๆมากมายนะคะที่เราจะต้องมาเจาะลึกรายละเอียดกันในวันนี้ค่ะนั่นก็คือประเด็นที่เราจะพูดคุยกันนะคะก็คือเรื่องราวของตลับเมตรแล้วก็ไม้บรรทัดฮวงจุ้ยนั่นเองถ้าพูดถึงตลับเมตรกับไม้บรรทัดฮวงจุ้ยมันมีความสำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราก็ต้องหยิบยกมาพูดกันในวันนี้หน่อยใช่ไหมคะอาจารย์ ต้องเท้าความถึงเครื่องมือของฮวงจุ้ยเก่าก่อนค่ะอาจารย์ว่านอกจากตลับเมตรรวมไปถึงไม้บรรทัดฮวงจุ้ยที่เราจะพูดคุยกันแล้วก่อนหน้านี้ที่เราเคยได้พูดคุยไปก็มีหลากหลายเครื่องมือใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ว่าหลักๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ของศาสตร์ฮวงจุ้ยเก่า มันก็จะมีหลอกแกนะ หลอกนะคือเอาไว้หลอกแกนั่นน่ะ
<laughs> หลอกแก ที่จริงไม่ใช่ชื่อหลอกแกชื่อว่า
หล่อ
ลอ ลอ
มันคือหลอกกะหล่อ
อ่า
คือตัวมันเองเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ค่ะ
นะครับที่ไม่สมบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
นะครับต้องย้อนกลับไปดูเราเคยเอามาแล้วเอามาให้ดูตัวเป็นๆเลย
อืม ใช่ค่ะอาจารย์
นะครับ อันนี้มันอยู่ตอน ต้
ต้นๆเลยค่ะ
นนะครับ
ย้อนกลับไปดูได้
อ๋อไม่ต้นปลายบทที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ปลายบทที่หนึ่งก่อนจะเปิดบ้านอาจารย์บูนะอันนี้
ค่ะ
ก็เรียกหล่อแก
หล่อแก
ชื่อแท้ๆมันก่อนนะหล่อ
อ่า
คือรูปหล่อรูปหล่อหล่อแกหล่อแก
รูปหล่อ ถือแล้วหล่อเลยสินแส
นะ นะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยตัวนี้
อืม
นะครับเขาถือมา ถามว่าถือตัวนี้มาจุดสำคัญอยู่ไหนอยู่ตรงกลางของมันน่ะ
ตัวเลขต่างๆใช่ไหมคะอาจารย์อะไรคะเข็มทิศอืม
ไม่ใช่เข็มทิศ ที่ว่ามันเข็มทิศ
ค่ะ
เราก็ชี้ให้เห็นแล้วนะครับว่ามันถือตัวนี้มาจริงๆแล้วมันก็คืออยากจะรู้ทิศเท่านั้นเองแหละ
อืม
เพราะทิศมันสำคัญเพราะมนุษย์มัน37องศา
ค่ะ
นะครับเหมือนกับคนไทยที่บอกว่าเนี่ยไข้หัวลมน่ะคุณก็ลองไปนอนชานที่มันอยู่ทางทิศเหนือดู
โอ้โห
ไม่นานนะครับ 2-3 ชั่วโมงคุณก็รู้สึกเลยแย่ลงไว้ป่วยเลย
ค่ะ ป่วยเลยอืม
ปวดหัวตัวร้อนแล้วเป็นไข้
ค่ะ อืม
ตามมาเลยนะครับปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้นะครับแล้วมันก็ไปสุดที่ยาแก้ปวด
อ่า
นะครับก็คือตัวนี้แหละ ถามว่า ถืออันนี้ทำไม
ค่ะ
ต่างกับของอาจารย์ถืออย่างนี้ทำไมไอ้นี่ใครก็รู้
อืม
ทิศโน้นทิศนี้ทิศนั้น
ใช่ค่ะดูง่ายมาก
ดูง่ายมากอาจารย์เข้าใจคุณพัชราเข้าใจไหม
อืม เข้าใจค่ะอาจารย์
วิทยาศาสตร์ไหม
อ่า
อาจารย์ต้มน้ำน้ำต้องร้อนต้มต่อน้ำต้องเดือดคุณพัชรา
ต้องเดือด อืมใครต้มก็เหมือนกันหมด
ต้ม ใช่ไหม
อืมพิสูจน์ได้
โปรดิวเซอร์ของเรา
เหมือนกัน
ก็ต้มก็เหมือนกันแต่ถ้าถือตัวนี้เข้ามา
<laughs> คุณผู้ชมทำก็เหมือนกันอ่า
ถ้าถือตัวหลอกแก ถ้าถือตัวนี้เข้ามา พูดอะไรก็ได้เพราะอะไรครับ
เราไม่รู้ไงคะอาจารย์
พอเราไม่รู้ปั๊บเราอันโนนปั๊บตามเขาหมดเลยนะ
อ่า ใช่
แล้วเขายังมีนะ มังกรนะศักดิ์สิทธิ์นะ
ศักดิ์สิทธิ์มากติดข้างโอ่งบ้านเรานะ
โอ้โห แล้วบางคนถือมานี่นะเก่าแงกเลย
<laughs> ค่ะอ่า
ถามว่าเก่าแงกมันเป็นไร
อืม
อาจารย์รู้ดีสูกรเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ อืม
เสื้อผ้าต้องเก่าๆนะครับบาเบอร์นะครับแถบต้องเก่าแสดงถึงคืวามเก่า
อืม อ ม ความเก๋าความถ้าเป็น คนไทยขลัง
ขัง
ขลัง
ขังใหม่ๆไม่ขัง
<laughs> อ่า
พระต้องเก่าๆ
เก่าๆหน่อย
ใหม่ไม่ขังนะครับขันน้ำมนต์เก่าๆใหม่ไม่ขลัง
อ่า ค่ะ อืม อืม
แต่ถามจริงๆเหอะเวลาคุณอยากรู้ว่าทิศอะไรเนี่ย ถ้าคุณเอาเก่าๆเสียไหม อ่ะยังต่ำวันนี้เนี่ยอาจารย์บอกแล้วนะครับในตัวอาจารย์เองนะยังต่ำสุดเลยต้องมีเข็มทิศ2อัน
ค่ะ อืมใช่อาจารย์เคยบอกไว้
นะครับนะ 2 อันถามว่าทำไมต้อง2 อันโชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย
อ่ะโชว์หน่อยค่ะอาจารย์ต้องสองอันเลยอ่า
นะ1 อันแล้วนะ
หนึ่งอันนะคะคุณผู้ชมอ่ะอันนี้หนึ่ง
มีตลอดเวลานะ
ค่ะตลอดเวลา
ตลอดเวลาเนี่ย2อัน
อืม
ยังต่ำเลยไม่ต้องทำงานก็ต้องมี2อัน
ค่ะ
ใครถามตอบได้
ตอบได้เลย
ไปไหนอย่างอันนี้อย่างอันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วถามว่าทำไมต้องมี2อัน
อืม
คุณเช็คไงว่ามีตัวไหนมันเสียไหม2 ตัวไปทางเดียวกันถูกแล้วคุณ
อืม ถ้าถูกต้องถ้าตัวใดตัวหนึ่งไม่ไปทางเดียวกันเสียละหนึ่งตัว
เสียแล้ว1ตัว
อ่า
คืออย่างนี้ กบฏฮวงจุ้ยบอกแล้วนะครับว่า ฮวงจุ้ยคือชีวิตนะ
ค่ะ
ถ้าคุณพูดเรื่องชีวิตใครคุณพูดเรื่องชีวิตครอบครัวไหนคุณล้อเล่นกับเขาไม่ได้
อืม
กลับกันไอ้หล่อแกที่ว่าเก๋าที่ว่าขลัง
ค่ะ
ถือมาเป็น10-20 ปีเคยรู้บ้างไหมว่าเข็มทิศมันเสีย
<laughs> ไม่รู้ค่ะอาจารย์
นี่อาจารย์เปลี่ยนมาหลายตัวแล้วนะ
เออ อืม
20 กว่าปีเปลี่ยนอย่างนี้มาหลายตัวแล้วนะแล้วตัวที่ใช้ก็เปลี่ยนมาหลายตัวแล้วนะเพราะทำไมครับ
อืม
ทุกๆสิ่งที่เราใช้มันมีอายุ
ใช่ค่ะมีอายุไข
นมกล่องก็มีอายุ
อืม
นะครับอะไรก็มีแก้วก็มีอายุ แก้วนี่นะครับไม่ต้องแตกก็ได้นะมันก็จะขุ่นไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะอะไรที่เราใช้เป็นประจำทุกวันใช้ไปนานๆไปแน่นอนว่าต้องมีการสึกหรอมีความเสื่อมเกิดขึ้นแน่นอนและยิ่งเป็นเครื่องมืออย่างที่อาจารย์บอกนะคะโอ้โหยิ่งถ้าใช้บ่อยๆไปก็ต้องมีการเสื่อม
มีความเสื่อม ใช่แต่ว่าสินแสที่เก่าๆเนี่ย
ค่ะ
แต่งชุดปังลิ้มดูแล้วน่าเชื่อถือเนี่ยแล้วถืออย่างนี้มา
<laughs> ค่ะ
เก่างากเลย
อืม
ถามจริงๆอ่ะ จะแสดงว่าเขาไม่ได้สนใจใยดีในเรื่องทิศเลย นะครับถือมาอย่างนั้นให้มันเท่ๆนะครับแล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อย
อืม ค่ะ
ถามว่ากล้าเถียงไหมมันไม่กล้าเถียง
ไม่กล้าค่ะ
พอเราไม่รู้แล้วมันก็เลิกเถียง
อืม
ของเราไม่ใช่ของเราเป็นวิทยาศาสตร์เลยมันอยากรู้เท่านั้นเองอะบ้านคุณนะมันหันยังไง
อืม
นะครับ
แบบนี้ถ้ามีเครื่องมือของอาจารย์แค่2อันนี้เราก็สามารถไปหา เคสต่างๆได้เลย
อย่าง
ยังเหรอคะอาจารย์
มันต้องมีที่ชุดใหญ่ที่เราเคยนำเสนอมาเบื้องต้นแล้วที่เรามาโชว์กัน
ชุดใหญ่กว่านี้อีก <laughs> ที่มีไม้ไม้ด้วย
นะครับมีไม้ ที่มีไม้ด้วยมีโมโนพอดด้วย
ค่ะ
ถามว่าทำไม
อืม
เขาไม่ให้เอามือไปจับ เพราะเรามีไฟฟ้าในตัว
ใช่ค่ะ
เรามีไฟฟ้าในตัวมันมีเอฟเฟกต์กับตัวเข็มทิศ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะเข็มทิศเป็นเหล็ก ใช่ไหมครับเนี่ยมันละเอียดอ่อนอย่างนี้นี่คือวิทยาศาสตร์นะครับอย่างเงี้ยคือวิทยาศาสตร์
อืม
เราก็ไม่กล้าเอามือไปจับก็ต้องพยายามจับแล้วที่ตรงด้ามมันก็เป็นฉนวนอีก
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมต้องย้อนกลับไปดูเนาะ
อืม
ว่าหน้าตาอะไรมันเป็นยังไง นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอากันเข้าจริงเนี่ย
<laughs> ค่ะ
3ตัวรวมนี่อีก2ตัวก็5ตัวแต่ถ้าเวลาไปทำงานจริง2ตัวนี้ก็ไม่ต้องหยิบออกมา
อ๋อไม่ต้องหยิบก็ได้
อันนี้หมายถึงว่าเป็นเราเองนะเราเป็นอยู่ในทางด้านนี้เราต้องมีติดตัวตลอด
ค่ะ
นะครับ
อืม
ไปถึงไหนใครถามอะไรยังไงเราสามารถขึ้นมารู้ได้
หยิบขึ้นมาตอบได้เลย
คุณพัฒนาถามอันนึงตอนที่อาจารย์บอกว่าไปเห็นตู้ปลาในโรงแรมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณพัฒนาถามว่า วัดทิศไหมพลาดเลยเว้ย
<laughs> ใช่
เห็นไหมทั้งที่จริงๆในตัวก็มีเข็มทิศอยู่2อันนะ ก็น่าจะวัดดูว่าโรงแรมนี้ทิศไหนนะแต่ว่าเข้าไปปั๊บเนี่ยคือด้านซ้ายเป็นล็อบบี้ปั๊บก็จะเห็นตู้ปลาเลย
อืม ตั้งข้างซ้ายเลย
นี่คือหลักง่ายๆมังกรเขียว
อ่า มังกรเขียวอืม
มังกรเขียว
ค่ะเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ใช่
ทิศนำโชคนำลาภนั่นเอง
ครับ แล้วนอกจากตัวหล่อแกแล้วเนี่ยอีกตัวหนึ่งที่แต่ว่าหล่อแกนี่มาจาก
ค่ะ
ผู้รู้เรื่องฟ้าเลยนะ เพราะจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี่ยยึกกระยึกกระยือเนี่ยมันคือผังฟ้ากระยึกกระยือเนี่ย
<laughs> อาจารย์เรียกกระยึกกระยือเลยนะคะ ค่ะอืม
มันคือผังฟ้า
ผังฟ้า
อีผังฟ้าตัวนี้ก็คือดวงอ่ะเอาเรื่องบนฟ้า
ค่ะ อืม
ฮวงจุ้ยไม่เคยพูดเรื่องบนฟ้าเลยฮวงจุ้ยก็คือเรื่องบนดินเนี่ยเราถึงบอกมันเป็นวิทยาศาสตร์
ค่ะ
100% มนุษย์มันรู้หมดแล้วอะไรเป็นอะไร บรรยากาศของโลกที่ อาจารย์กับคุณพัชรานั่งอยู่เนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาก็รู้หมดแล้วประกอบด้วยอะไรบ้างออกซิเจน 21% ไนโตรเจน 78 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาร์กอนก๊าซ 0.9 ไอ้น้ำยังไม่ 0.1 นะ
<laughs> ยังยังยัง
มันยังต้องผสมคาร์บอนไดออกไซด์
ค่ะ
นะครับสารแขวงลอยอื่นๆแล้วถึงจะไอน้ำนะ3ตัวรวมกัน 0.1มันก็คือการบริหาร
อืม
21% ออกซิเจนกับ 0.1 ที่ว่า 0.1 จริงๆมันไม่ถึง
ค่ะ
0.1 เห็นไหมครับแต่ถ้าพูดบนฟ้าไม่ใช่เลย
อืม ค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าไอ้เครื่องมือหลอกแกนี่เขาเอาเรื่องบนฟ้ามาพูดแต่เราคนบนดินเนี่ยคะเวลาเขาพูดอะไรก็จะอ้างถึงข้างบนฟ้าเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เอ๊ะมันเป็นจริงเหรอเราก็ต้องเชื่อเขาหมดอืม
ใช่ ใช่ มันก็โหราศาสตร์อ่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกถูกผิดผิด
อืม
หมอดูคู่หมอเดา ก็แบบนี้
ค่ะ
นึกอะไรไม่ออกก็อย่างเงี้ย
อ่า
นะครับ
ค่ะ
มนุษย์มันไม่รู้บนฟ้าจริงมนุษย์รู้บนฟ้ามันแค่ 5% เอง
อืม
เราไม่รู้ตั้ง95มันก็เรียกไสยศาสตร์
ค่ะ อืม
ไสยศาสตร์มันก็ไม่มีความจริงมันไม่ใช่เหมือนกับที่เราพูดมาตลอดใช่ไหมครับอย่างการที่ว่าชอบสุดเลยนะไอเนี่ยตัวเนี้ยชอบสุดจริงๆเลย
ค่ะ
วางบนนี้กินได้
แต่พอวางข้างล่าง
วางที่พื้น
สถานะเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน
70 เซนเอง
อ่า
นะไม่ต้องบอกว่า
คุณค่าเปลี่ยนไปเลย
ที่เขาตำหนิอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยโง่เฮงเนี่ยโอ้โหเหมือนเนื้อโกเบอย่างดีเลย
อืม
แต่วางอยู่ข้างส้วม
อืม
นะครับอันนี้ต้องกลับไปดูเองนี่คือต้นๆเลยของรายการว่าประวัติอาจารย์มายังไงทำไมถึงมาศึกษาฮวงจุ้ยทั้งที่ก่อนหน้านั้นมาโอ้โหไม่เชื่อเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ชอบเกลียดเลยใครพูดเรื่องนี้เกลียดนะครับและสุดท้ายมันก็มาเข้าองค์ประกอบที่3ก็คือว่าพอเริ่มเชื่อเริ่มชอบแล้วมันผิดหวังอ่ะ
อืม
นอกจากอันนี้ทำไมมันต้องพูดต่อนะครับงวดที่แล้วเราพูดแล้วใช่ไหมว่าเตียงต้องเป็นลายไหนอะไรยังไง ไอ้นี่มันบอกถึงความสูงเลยนะ
สูงเลยเหรอคะอาจารย์
หัวเตียงต้องสูงเท่าไหร่
โอ้โห
โต๊ะต้องสูงเท่าไหร่เก้าอี้ไม่ใช่เก้าอี้ไม่ต้องเก้าอี้ไม่ต้อง
ค่ะ อ่าเก้าอี้ไม่เกี่ยวอืม
แต่โต๊ะที่อาจารย์ทำเนี่ยพอสูงปั๊บเนี่ย ขึ้นมาเหมือนกับลิงอย่างเงี้ย เวลาจะเขียนนะมันเหมือนลิงเงี้ยแล้วเถิบไปไม่ได้นะ
รูปแบบผิดเลยนะคะอาจารย์เปลี่ยนเลย
มันไม่เข้ากับสรีระที่จริงโต๊ะทำงานมันเอาไว้เขียนหนังสือ
อืม ใช่ค่ะ
มันเอาไว้ทำโน่นทำนี่มันเอาไว้เซ็นโน่นเซ็นนี่มันก็ต้องให้ถูกหลักใช่ไหมครับ ergonomic เห็นไหมวิทยาศาสตร์หมดเลย
อืม
ergonomic ก็พูดถึงว่าเนี่ยสรีระวิทยาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ physiology เป็นอย่างนี้คุณจะเขียนคุณเขียนไง คุณพัชราเคยไปร้านอาหารไหม แล้วพอนั่งลงไปแล้วเฮ้ยมันโต๊ะอี้มันเตี้ยไป
เตี้ยลงแล้วก็พอแบบโต๊ะสูงโอ้โหกินไม่สะดวกค่ะ
กินสะดวกไหม นี่ฮะง่ายนิดเดียวไม่ต้องเชื่อใครลองทำเองที่บ้านดูได้
อืม อืม
นะครับคุณลองดูถ้าเกิดว่าลักษณะของมันไม่ได้ แต่พอมันมาถึงไอ้ตลับเทปไอ้ไม้บรรทัดปั๊บโอ้โห ต้องสูงเท่านั้นเท่านี้โอเค
ใช่ค่ะอาจารย์ต้องมีการวัดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดเรื่องนี้กันต่อนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวกับรายการกบฏฮวงจุ้ยค่ะ